โควิดและม็อบซาคงได้กลับไปหาครอบครัว บรรยากาศเช้านี้ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นที่บริเวณชั้น 1 สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวขอนแก่น ยังคงคลาคล่ำไปด้วยประชาชนที่มาขอต่ออายุหนังสือเดินทาง และธุรกรรมอื่นๆ สุภาพสตรีชาวขอนแก่นท่านนี้เดินทางมาต่ออายุหนังสือเดินทางพร้อมบุตรน้อย เนื่องจากสามีชาวไทยทำงานเป็นเชฟอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ได้ให้สัมภาษณ์ว่ารอโควิดซาและสถานการณ์บ้านเมืองสงบคงได้เดินทางไปหาครอบครัว พร้อมกล่าวว่าที่ผ่านมารัฐบาลสามารถจัดการโควิดได้ดี
อืม พูดถึงว่าการจัดการบ้านเราอ่ะดีกว่า หมายถึงว่าควบคุมได้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับออสเตรเลียแต่ว่าเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ดีพอๆกับบ้านเรานะคะเพราะว่า จะเห็นว่าการควบคุมโรคของเขาเนี่ยก็คือจะแบบควบคู่กับบ้านเรามาเลยแต่ว่าช่วงหลังๆที่จะมีระบาดรอบสองเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองค่ะ
วันนี้คนไทยทุกคนภาวนาให้บ้านเมืองกลับมาเป็นปกติ เพื่อทุกชีวิตจะได้เดินหน้าต่อไป